โอ้ยเอายตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนกลับมาอยู่กับ Pokemon Scarlet Violet กันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์ Tera Raid เจ็ด ดาวตัวใหม่เข้ามานะครับ จะบอกว่าตัวใหม่ก็มันเป็น เจ็ด ดาวใหม่นะครับที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ว่าเป็นมอนหน้าเดิมนะครับ นั่นก็คือเจ้า Dondozo นั่นเอง ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเจ้า Dondozo เนี่ยมันเหมือน Tera Raid หก ดาวแทบทุกอย่างนะครับ เพียงแค่ตอนนี้มันเป็น เจ็ด ดาวแล้วก็drop ของดีขึ้นนะครับ เหมือนเอาไว้ฟาร์มของนะครับ ก็อีเวนต์รอบนี้เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์ Tera Raid เจ็ด ดาว Dondozo นะครับกับ Mass Outbreak เจ้าซูชินะครับสามสีเลย อีเวนต์นี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับถึงวันที่ แปด สิงหานะครับ ก็อีเวนต์ค่อนข้างนานอยู่นะครับหลายวันเลย แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นอีเวนต์ไคริวต่อนะครับ ผมรออีเวนต์ไคริวซะมากกว่า ก็ตอนนี้ฟาร์มของคั่นเวลาไปก่อนนะครับ ขอแนะนำ Mass Outbreak ของเจ้าซูชิไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็ในระยะเวลาอีเวนต์เนี่ยจะมี Mass Outbreak ของเจ้าซูชินะครับเกิดขึ้นใน map ทั้ง สาม นะครับ ก็คือ map พาวเดียคิตาคามิ แล้วก็ที่เทราเรียมนะครับ ที่ map พาวเดียนะครับจะเป็นฟอร์มสีส้มนะครับ ส่วน map คิตาคามิเนี่ยจะเป็นฟอร์มสีชมพู แล้วก็ map เทราเรียมนะครับจะเป็นฟอร์มสีเหลือง โดยอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้ง สาม ฟอร์มนี้เนี่ยมันเกิดเฉพาะ map ของตัวเองเลยนะครับ ก็ถ้าเราไปที่จุด Mass Outbreak ก็จะเจอกับฟอร์มสีนั้นๆไปเลย ทีนี้มาที่detail ของเจ้า Dondozo กันบ้างนะครับ ก็เจ้า Dondozo เนี่ยมันเหมือน Tera Raid หกดาวทุกอย่างนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็จะมาเป็น Tera type ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็เลเวลร้อยเลย เพราะว่าเป็น raid เจ็ดดาวนะครับ นิสัยเนี่ยก็จะมาเป็น Adamant นะครับ เพิ่ม เอ ที เค ลด Special เอ ที เค Ability นะครับเป็น Hidden Ability Unaware นะครับ Ability นี้เนี่ยจะทำให้ไม่สนค่า buff ของอีกฝั่งนะครับ ก็คือไม่ว่าจะ buff แค่ไหนนะครับ ก็ตีแรงเท่าเดิม ส่วน move ที่ติดมานะครับจะมีท่า Wave Crash Order Up แล้วก็ Earthquake กับ Avalanche นะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น raid เจ็ดดาวนะครับ ก็จะมี mark พิเศษให้ด้วยนะครับ เป็น Mighty Mark ก็ mark เฉพาะของ raid เจ็ดดาวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมแนะนำให้เอามาใช้สู้กับ raid นี้นะครับ ก็คือโดทาคุนนั่นเอง จริงๆเนี่ยไม่รู้ว่า Iron Hand ใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็น raid หกดาวเนี่ย มันก็ใช้ Iron Hand สู้ธรรมดานะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น เจ็ด ดาวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยากไปหน่อยนะครับสำหรับ Iron Hand แต่ว่าเจ้าโดทาคุนเนี่ยค่อนข้าง confirm นะครับว่าชนะได้ เราจะใช้เป็น Tera ธาตุพืชนะครับ แล้วก็ถือไอเทมเป็น Shell Bell แล้วก็อัดเลเวลให้เต็มร้อยนะครับ ลง Hyper Training นะครับ ลง ไอ วี ให้เต็ม หก ค่าไปเลยนะครับ ส่วนนิสัยนะครับเราจะใช้เป็น Modest เพิ่ม Special Attack ลด เอ ที เค นะครับ ส่วน อี วี ก็ใช้เป็น เอช พี สองห้าสอง นะครับ Speed ยี่สิบ นะครับ เพื่อให้เราไวกว่าเจ้า Dondozo แล้วก็ที่เหลือนะครับ ลงไปที่ Special Attack ให้หมดเลย Ability ก็เป็น Normal Ability Levitate นะครับ เพื่อเอาไว้กันธาตุดินบ้าง ส่วน move ที่จะใช้นะครับก็จะมี Iron Defense Gas Knot Calm Mind แล้วก็ Skill Swap นะครับ มาที่วิธีการสู้นะครับ วิธีการสู้เนี่ยผมจะค่อนข้าง fix ให้เลยนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง ลงมาถึงปุ๊บก็ใช้ Skill Swap นะครับ เปลี่ยน Ability ไปเลยหนึ่งที เสร็จแล้วก็ใช้ Iron Defense อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะโดนขโมย Tera Orb พอโดนขโมย Tera Orb เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้ Gas Knot เนี่ยจนกว่าเราจะตายเลย หลังจากลงมานะครับ ก็ให้แปลง Tera แล้วก็ใช้ Iron Defense ไปครับ ตรงนี้เนี่ย จริงๆใช้สักสองทีเนี่ยมันก็ยืนได้สบายแล้วนะครับ แต่ว่าบางช็อตถ้าเราปล่อยเลือดเราน้อยเกินไปแล้วมันเกิดโดนติดคีขึ้นมานะครับ มันจะอาจจะหมดหลอดได้เลยนะครับ ก็จะกดสองทีหรือสามทีก็ได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยกดไปสามทีนะครับ ก็มันเปลือง turn ไปนิดนึงนะครับ หลังจากเรา buff ด้วย Iron Defense ไปแล้วนะครับ สักสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย หลังจากนี้เนี่ยก็ใช้ Calm Mind นะครับ buff พลังโจมตีของเรา ก็แนะนำว่าสักสี่ทีนะครับ ประมาณสี่ทีเนี่ย แล้วก็เริ่มตีได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะ buff ไปสักสี่ที แล้วก็ตีสลับกับ buff ใหม่นะครับ ให้เต็มหกระดับไปเลยก็ได้อ่าส่วนของตัวผมเนี่ยคือ buff มัว buff เล่นไปเรื่อยนะครับ แล้วเวลามันจะหมดจนเกือบไม่ทัน ตรงนี้ก็ลองดูเวลาเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะ buff ให้สุดไปเลยหกระดับแล้วค่อยตีทีเดียว หรือว่าจะ buff แค่ สี่ห้า ระดับแล้วก็ค่อยๆตีไปนะครับ แต่ว่าถ้ามาถึง stage ที่เราแปลง Tera ได้แล้วเนี่ยก็น่าจะง่ายๆแล้วนะครับ มันจะ easy แล้ว มันก็อาจจะแค่มีไม่ทันเวลาบ้างนะครับ หรือว่าฉิวเฉียดมากๆ โอเคครับ แล้วก็นี่คืออีเวนต์ในช่วงนี้นะครับของ Pokemon Scarlet Violet นะครับ ก็ทั้ง Mass Outbreak เจ้าซูชิสามสีนะครับ แล้วก็ Raid เจ็ด ดาวเจ้า Dondozo นะครับสำหรับ PeExTic Research วันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ บาย